หนึ่งข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณไม่ได้ไปต่อบนออนไลน์นะคะ หลายคนเริ่มออนไลน์แล้วไม่รู้จะยังไงดีอะเพราะว่าคุณติดกับความผิดพลาดเรื่องเล็กๆค่ะ บางคนจะรู้สึกแบบทำคลิปอันนี้ไม่สวยเลย อันนี้ไม่ดี อันนั้นไม่โอเค ไม่เห็นมีใครดูเลย คุณรู้ไหมว่าเรื่องพวกนี้คือเรื่องเล็กๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณอย่าติดกับแค่ความผิดพลาดในครั้งเดียวแล้วทำให้คุณไปไม่ถึงความสำเร็จนั้นเลย การที่คุณไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่คุณทำผิดแต่มันอยู่ที่คุณล้มเลิกมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ แค่ไปหาจุดผิดพลาดแล้วคุณก็แค่ทำใหม่ อย่ากลัวว่าครั้งนี้ทำไม่ดีแล้วเลิกทำ ทำไม่ดีก็แค่ครั้งหน้าทำใหม่ ทำไม่ดีก็แค่ครั้งหน้าปรับปรุงใหม่ แค่นั้นเองค่ะ คำว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่มีอยู่จริง ขอแค่คุณไม่ล้มเลิกเท่านั้นเอง แล้วกลับไปดูนะคะว่าความผิดพลาดของคุณมันเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เราจะแก้ปัญหานั้นยังไง เราจะทำยังไงเพื่อให้เราได้ไปต่อถึงเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย